เกือบตกน้ำครับเมื่อกี้เบ็ดเกือบตกน้ำอีกแล้ว ไซส์มีไซส์ครับมีไซส์ อะไรอ่ะ มีตัวอีกครับ มีตัวอีกแล้วครับ
เฮ้ยไม่จ่อยไอ้สัตว์ใหญ่กว่ากูอีก ไอ้จ่อยนะครับ กลับมาพบกับพาเพื่อนตกปลานะครับ EP นี้นะครับ มากับน้าอาร์ต2คนเนาะวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะครับ สบายๆครับวันนี้เรามาอยู่กันที่คลองระพีพัฒน์นะครับ แถว เส้นนี่เนาะรอยต่ออยุธยากับปทุมธานีนะครับ อันนี้คือหมายที่เรามาตกกันนะครับ เช้านี้เนี่ยผมลงไปเลยนะ ประมาณ4คันนะครับ ประมาณ4คันเนาะก็นี่วางเรียงกันเลย4คันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่า ความจริงอะผมเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะครับ เคยมาตกแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ค่อยได้ตัวได้ก็ได้ตัวเล็กนะครับปลาตะเพียนนะครับ รอบนี้ผมลงเบ็ดไปตอนประมาณ8 โมง8 โมงเนาะก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า สัก 1-2 ชั่วโมงว่าจะมีตัวบ้างไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดู นะครับ ไงบ้างครับนา อันนี้ไม้แรกไม้หนึ่ง
ลงปุ๊บกระดิกปั๊บเลย ต้องใส่กระดิกหน่อย เดี๋ยวมันวิ่ง
<laughs>
เอาครับ เอาครับตัวแรกมาแล้วครับ ตัวใหญ่อะ เฮ้ยอยู่วะ เฮ้ยทำไมไม่วิ่งเลยวะ โอ้โหปลาใจมาครับ
ลากแล้วตกใจเลย
กระตุกอย่างแรง ทำไมแรงมันดีนะ
จริงๆนะครับเหมือนเดิม
นะครับเหมือนเดิมครับ ปลาเจ้าถิ่นครับ ปลารับแขกมาแล้ว
แก้กันยากเลยเนี่ย
ใส่ทอดครับ ครับมาแล้วครับแต้มแรก ปลาขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายหมายตอนนี้มันน่าจะเป็นหมายของคลอง 3มาทางนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปคลอง 4 คลอง 5 คลอง 6
โอเค
จากที่ดูในเพจ เพื่อนตกปลานะว่า ปลามันน่าจะอยู่บนๆนะ
อ๋อ ปลาบนตอนนี้กี่โมงแล้วครับนะ
9:30ครับ
โอเค 9:30 นะครับ
เดี๋ยวเราเดินทางไปหมายใหม่แล้วเจอกันที่หมายใหม่
โอเคงั้นเดี๋ยวไปกันครับ เราขับรถกันมาแค่ประมาณ15นาทีไม่ถึงด้วยนิดเดียว เดี๋ยวดูหมายใหม่นะครับหมายนี้ นาอาร์ตเลือกนะครับหมายนี้
ก็ก่อนหน้านั้นคนตกโคตรเยอะเลยแต่มันเป็น
เออ
มาจากวัดว่ะ เขามีป้ายบอกว่าห้ามจับสัตว์น้ำแต่คนตกเต็มเลย
ใช่ เนี่ยเราประมาณนี้แหละเรา นี่
อันนี้ล้อคลองใหม่
หมายใหม่ครับเพิ่งลอกคลองเนาะฝั่งนู้นเพิ่งลอกคลองหมดเลย
อันนี้น่าจะโซนคลอง 4คลอง 4
ที่ตรงใต้สะพานก็น่าตกตอนแรกที่วนรถอะจากการสำรวจ
จาก
พื้นน้ำและพื้นดิน
ในภาคพื้นน้ำ น่าจะมีปลาครับ แต่ในภาคพื้นดิน มีงูครับ
อ๋อ
มีงูต้องมีปลา นี่งูปลาเนี่ยผมดูลายแล้วงูปลา
<laughs> งูปลาใช่ไหม
งูกินปลาใช่
อ่ะโอเค
มีแน่นอน
นะงั้นเดี๋ยวเราใช้เวลาเตรียมตัวกันไม่เกิน15นาทีนะครับ ตกต่อนะครับ ตึงเหรอ จะได้เหรอ มาครับน้าได้ปลาอะไรครับปลานิลไหมครับเอ้ยไม่จ่อยไอ้สัตว์ใหญ่กว่ากูอีก
เฮ้ย ไม่จ่อยครับไม่จ่อยครับอย่างนี้ไม่จ่อยครับ
ไอ้จ่อยนะครับ
ชาวบ้านเรียกไม่จ่อยนะครับอย่างนี้
โอเคเลยไซส์ดีเลยไหนหมุนขึ้นมาโชว์หน่อยครับเฮียใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่ไอ้สัตว์ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮียใหญ่ว่ะ เฮียใหญ่ว่ะ
ใหญ่ใหญ่ ไม่จ่อยไม่จ่อยตัวนี้ไม่จ่อย
อ้าวมาครับ
มาครับ
เกี่ยวปากนะครับไม่ได้เกี่ยวเหงือก
โอเค ไหนขิงใส่กูอีกนะครับ
มีตัวอีกครับ
ซ้ายว่ะ
มีตัวอีกแล้วครับ
ซ้ายอยู่
มีไซส์
ว่าแต่เพียนไม่ปนินว่ะ
เอ้ยปลานิลครับ เอ้ยเอ้าอย่างนี้เกี่ยวเหงือกโอ้โหเสียชื่อว่ะเฮ้ย
เกี่ยวเหงือกว่ะเสียชื่อว่ะ ตอนนี้มีแต้มหนึ่งนะครับ
นี่ โอเคครับมาครับ
โอเคครับ
เฮ้ยถือว่าหมายนี้ไม่พลาด
ก็ ขำๆสนุกอันนี้แต่อันนี้คือเกี่ยวเหงือกนะ
ไหนโม้หน่อยดิ ตกปลาเกี่ยวเหงือกอ่ะไม่เกี่ยว
เฮียเสียชื่อว่ะ
เหงือก
ดีแหละปลาไม่เจ็บมาก
เฮ้ยตกปลายังไงให้เกี่ยวเหงือก
ใคร
ไปครับ
ว่ายผ่านตะกร้อผมเอาหมดอ่ะ
2 แต้มครับ เผื่อว่ายผ่าน
ไปครับ ลุยกันต่อ ซ็อกเกอร์เปล่า
แต่ไม่ทันเลยอ่ะ เมาอ่ะไม่ทันว่ะ
คันแรกหรือเปล่าพี่จิ๊บ เออคันนี้หรือเปล่า
นี่คันนี้เหรอเฮ้ยคันนี้ตัวใหญ่ว่ะ
เอ้ย ตัวใหญ่ครับ
ใหญ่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 
มี ไซส์ครับตัวนี้ ผิดคิวเข้ามาครับ
ไม่ใช่ซ็อกเกอร์ด้วย
เฮ้ยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไซส์น่าจะมาสัก3 นิ้วอ่ะ
ไหนครับหัวมันอยู่ไหนครับ โอ้มาครับ
มาเลยว่ะ
ใหญ่จริงเปล่า
ปลาอะไรวะ
เอ้ยปลานิลครับเกี่ยวกันมา เฮ้ยไม่ใช่ครับปลารับแขก
ไม่ใช่ เกี่ยวพันอาร์ตเหรอ
ติดคันผมหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
โทษว่ะ ใช้ดีเลยอ่ะ
ลงมาดิลงมาดิ ไอ้เหี้ยมาสองคนจับยังไงวะ
พี่มาดูปลาก่อนแล้ว
ได้ ติดต่อ
ใช้ฝ่ามือใช้ฝ่ามือได้อยู่
เป็นเรื่องครับ
เรื่อง ไม่ใช่แล้ว
ปลาเข้าต่อปะเนี่ย
อาร์ตคันแรกอาร์ต
ฮะ ไหน
กัด
แป๊บนึงดิถือกล้องอยู่
นี่ปวดคอแล้วนะพี่ โอ้โหเกมเลย
เข้าต่อเหรอ
กูเพิ่งดีใจไว้แต่หัวใหม่ หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไม่หลุดว่ะ
เฮ้ยทำไมเหมือนมีปลาวะ อะไรอ่ะ ทีนี้ ใจหมด น่าจะสว่างมันพัดเข้าต่อวะ แล้วตรงนี้มึง หลุดปะวะ ปากฉีกไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย ปากฉีกไปซะมั้ง
ตัวจ่อยปะเนี่ย
จอยดิ ตัวใหญ่ไหมมาพวกนี้หรอก
เกือบตกน้ำครับเมื่อกี้เบ็ดเกือบตกน้ำอีกแล้ว โอ้โหเกี่ยวท้องว่ะ เอ้ยมาว่ะ
ใครว่าเบ็ดกูไม่คมฮะ ใครว่าเบ็ดไม่คม
มาครับ
เกี่ยวปลาเกี่ยวจาน
เกี่ยวปากหรือเกี่ยวคางครับ โอ้โหปลากระมังครับเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเหมือนตะเพียนวะ
เนี่ย ปลากระมังครับ ตะเพียน
เฮ้ยทำไมมันหลังมันเป็นอย่างนั้น
ครับนะเหมือนอันนี้ได้ด้วยนะอันนี้
เอ้ย
ที่วัดไปได้เหมือนได้ แต่ตัวเล็ก
ตัวนี้ก็ตัวเล็กครับ อ๋อ มันหมานครับ
หมานไป
ตะเพียนครับ
หมาน นะครับ
ยอดสุดยอด
วันนี้นะครับประมาณบ่ายหนึ่งแล้วเนาะบ่ายหนึ่งแล้วนะครับเป๊ะๆนะครับเราตกกันตั้งแต่ตอน8 โมงนะครับยันบ่ายหนึ่ง ก็ถือว่าสนุกมากวันนี้สนุกมากเพราะว่าปลาที่เนี่ยค่อนข้างเยอะตอนแรกมาตกอ่ะ หมายแรกเราแทบจะไม่ได้เลยใช่ไหมชั่วโมงกว่าประมาณ9 โมงครึ่งแล้วเราก็ย้ายมาที่นี่กัน ย้ายมาที่นี่ก็10 11 12ประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ 3ชั่วโมงครึ่งนะครับก็วัดกันเหนื่อยเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ
3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
แล้วปลามันมีไซส์ด้วยไง ผลประกอบการอ่ะให้นาดูนี่แต่ว่าปลาส่วนใหญ่เป็น
ตะเพียน
ตะเพียน นะครับตะเพียนความจริงได้ไซส์ใหญ่อะหลุดไปด้วยนะครับปล่อยหลุดไปนะครับ
เฮ้ยพูดอย่างนั้นได้ไง
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้อาปอมไป นะครับก็ วันนี้นะครับก็ถือว่าสนุกเลยวันนี้สนุกเลยหายอยากเลยเพราะว่าวัดตลอดนะครับมีตัวใหญ่ที่เรายังล่าเจ้าถิ่นไม่ได้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่เสียดายสองรอบ
เดี๋ยวอาจจะคุยกับ
สองครั้งมั้ง
ฮะ
ที่เบ็ดจะตกน้ำอ่ะ
เบ็ดจะตกน้ำรอบนึงวัดไม่ทันอีก 2-3 รอบแล้วมันลากแรงนะครับก็ถือว่าเรายังอาจจะยังไม่จบกับที่นี่นะอาจจะมี EP ต่อไปมาลงที่นี่ต่อแต่ว่า
ที่นี่มัน คลองอะไรนะคลองระพีพัฒน์
คลองระพีพัฒน์เลยมา
ระหว่างคลอง 4กับคลอง 5
คลอง 4 คลอง 5 เนาะช่วงรอยต่อกัน
เออคลอง 4ไปคลองใช่ใช่
นะครับ โอเควันนี้นะเขาก็มาลงแหพอดีแหละไอ้ลงอวนพอดี
เรียบร้อยครับ
เนาะลงข่ายพอดี
ลงข่ายเราก็ต้องไปแล้วครับ
เราก็กลับเหมือนกันนะครับโอเคยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปของพาเพื่อนตกปลาด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเจอกัน
โอเคครับ
ครับ นะครับก็ปกติแล้วเราถ้าไซส์ใหญ่แล้วมีเวลาเราจะไปกินนะครับแต่ว่าถ้าไซส์ไม่ใหญ่มากเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอนุบาลบ่อที่บ้านผมเนาะ
ให้มันใหญ่แล้วค่อยไปกินทีหลัง
บ่อของพาเพื่อนตกปลา เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงเนาะ ไอตัวใหญ่ลงไปวางไปปล่อยดูก่อนนะ ไซส์เล็กๆไซส์ใหญ่ให้น้องไปแล้วมันรอดหรือเปล่าลองวางลอยก็ วางไปแล้ว